วันนี้ให้เรียกเจ๊ดาวนะคะ
มาแล้ว
เจ๊ดาวค่ะ วันนี้รู้สึกรวยค่ะ ใครไม่มีเงินก็ใส่ชุดมานะคะ
ชุดอะไรพี่ ชุดอะไร
ชุดอะไรก็ได้ วันนี้เรามาเที่ยวลาวด้วยค่ะทุกคน เรทเงินอยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่
หก
หกสี่หนึ่งจุดสามหกนะคะ
สี่หนึ่งหุย ถือว่าเยอะนะ
ถือถือว่าเยอะค่ะ
เออ
วันนี้เราก็จะมาเที่ยวลาวนะคะ ก็จะเยอะๆเงินจะได้เยอะๆหน่อยนะคะ
ไหนขอดูหน่อย
อุ้ยเงินปึกเลยเธอ
โอ้ย เป็นปึกเลยอะกี่วันเนี่ย
มาแปดวัน
<chuckles>
ก็จะเปย์พวกนี้นี่แหละ
ไหนขอดูหน่อยโอ้
โอ้ยบ่เคยถือเงินสิบล้าน
พูดแล้วนะ
สิบเก้าล้าน
<chuckles> ขอดูหน่อย
ขอแน่
โอ้ยดูดูเอาวัดวัด <chuckles> เดี๋ยวถือเงินล้านกัน
อ่า
โอ้ย
กินข้าวมื้อละแสน
นี่โอ้โห เกินไปหรือเปล่า
มันให้ความรู้สึกแบบเอ้ย
รวยดูรวยอ่ะ คือแบบดูรวยแห้ง
<chuckles> อันนี้หาที่เก็บไม่ได้
ใช่ เยอะเกิน
ใครเรียกเจ๊ใครเรียกเจ๊คะ
ไหนปิ๊ง
ใครเรียกเจ๊
โอ้โห
เจ๊ดาวขา พี่ดาวคนสวย
เฮ้ยพี่ดาวคนสวย
เจ๊ดาวคนสวย เจ๊ดาวคนสวย
เจ๊เหรอคะ
<laughs>
เจ๊ไหม
เจครับ เจาะเจาะ